มาเด้อพี่น้องมามาพี่น้องมื้อนี้มาถามมากินมั้ยอย่างเงี้ยพี่น้องนี่ โถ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  โถโถ มื้อนี้พามากินแมงกะพรุนแมงกะเออขอโทษด้วยพี่น้องแมงกะพรุนเนาะเออ อยากกินเด้เนาะเห็นในคลิปเขากินกันนะกุ๊บกับกุ๊บกับกันเนาะมื้อนี้ก็อีนะเจ้าอีพามากินเนาะ นี่แมงกะพรุนธรรมดาลูกแมงกะพรุนหัวกระสุนพ่อไม่รู้จะไปซื้อไหน <laughs> มาเด้อมากินกับนาเจ็บกันเด้อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องอืม มามาพี่น้อง พาไอ้ ยำมานำใส่ไอ้ เห็นเขาใส่น้ำมันงาเนาะแล้วก็ใส่พวก อันนี้น้ำพริกเผาพวกนี้เนาะพี่น้องพายำทำเบิ้งครั้งแรก มาพี่น้องพามากินแซ่บๆเนี่ย ครั้งแรกเด้อพี่น้องนี่ตักมันใส่หลายเอา อันเนี้ย เดี๋ยว หืมพี่น้อง พริกเผาพริกเผา อืม โอ้ย มันบ่แม่นอย่างนี้นี่ พี่น้องมันต้อง ทำน้ำยำลืมลืม <laughs> โอ้เอาเอาพี่น้อง บ่งั้นเราก็เอาเงี้ยเรา เราต้องไปคนเป็นน้ำยำเนาะแล้วก็มาราด อืมผัดผัด อันนี้บ่ได้คั่วหรอกเหรอใส่เลยเหรอ อืม อืมใส่น้ำมันมันงาหน่อยนึงพี่น้อง อืม ให้มันหอม เอาลองเบิ้ง อืม พี่น้องเอ้ยแต่มันก็หอมเนี่ย อยู่แล้วเบิ้งแล้ว ใส่เกลือนี้ดูเอาเอา กินอย่างกระลำบากเนาะพี่น้องไม่เนี่ย ใส่นี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองเลยเฮาอ่ะ อืมแซ่บๆคือเก่านะเฮาใส่ข้าวเหนียวเนาะเฮามีอย่างมากมายดอกพี่น้องแค่นี้แหละมากินข้าวกันนะเจี๊ยบกันพี่น้อง แซ่บๆแมงกะพรุนน้ำมันงาพริกเผา กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง ลองดมก่อน มาให้อยู่หน้าบ้านอีกโอ้ยตายพี่น้องนี่ถ่ายคลิปน้องพี่น้องเอ้ย อืมไป ขอลองกินเพียวๆกันแบบนี้เลย อืม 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 พี่น้อง แซ่บ ทำเมนูแบบพี่บ้าเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้องเด้อคำนี้เพื่อพี่พี่น้องพี่น้อง ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาเนี่ย ตำเองอ่ะ เสียพี่น้องเอ้ย อืม อืม ใส่ข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวใส่เลยเหรอ เบิดเท่านั้นแหละพี่น้อง มาจับดูข้าวเหนียวนะพี่น้อง อืม น้องเฮีย แมงกะพรุนน้ำมันงาพริกเผา ลงท้องเอ้า อืม อืมแล้วเหนียว แซ่บเลยพี่น้อง อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กินไทยอยู่หน้าบ้าน รถลาดัง เนี่ย แมงกะพรุนน้ำมันงา ใส่กับ ไอ้ผักยำพื้น พี่น้อง เฮีย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ อืม เยิ้มๆเลยพี่น้องเห็นบ่ นะ อืม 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 กำลังแซ่บเลยเจ้า